อยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์กีฬาชื่อดัง คลิก add ไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เลสเตอร์ชวดทำแต้มทาบผี หลังเจ๊าวูฟไร้สกอร์ ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์ ณ สนามโมลินิวสเตเดียม ระหว่างวูฟแฮมตันทีมอันดับ 14 พบกับเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 3 ของตาราง นูโน่ เอสปิริโต ซานโตกุนซือของวูฟแฮมตันพาทีมพลิกชนะอาร์เซนอล 2-1 ในนัดล่าสุด ซึ่งเป็นการคว้าชัยนัดแรกในรอบ 3 เกม เกมนี้นูโน่ไม่มีปัญหาอะไรรบกวน ส่ง 3 ประสานแนวรุกอย่างอาดามา ตราโอเล่ เปโดเนโตและวิลเลียมโชเซ่ลงลาดตะข่าย ขณะที่เบรนด์ ร็อดเจอร์กุนซือของเลสเตอร์ พาทีมชนะฟูแล่ม 2-0 ในเกมล่าสุด เป็นการคว้าชัยชนะนัดแรกในรอบ 3 เกมเช่นกัน นัดนี้ได้รับข่าวดีเมื่อมีชื่อของเจมี่วาร์ดี้สลัดอาการบาดเจ็บกลับมาอยู่บนม้านั่งสำรอง แนวรุกยังฝากความหวังไว้ที่เจมส์แมดดิสันกับฮาเว่บาร์น ครึ่งแรกเริ่มมาได้ 11 นาทีวูฟได้ทักทายก่อนจากลูกเตะมุมทางฝั่งขวา ชัวมูตินโญ่เปิดมาเข้าทางปืนของรูเบนเนเวสสอดเข้าเขตโทษมาซัดด้วยขวา แต่บอลเหินข้ามคานออกไป โอกาสยังเป็นของเจ้าถิ่นที่เกือบได้ประตูอีกครั้ง เนโต้กระชากหลุดมาถึงสุดเส้นหลังและจ่ายเข้ากลางให้กับอาดามาตาโอเล่ได้ซัดโล่งๆแต่บอลไปฉลับบล็อกแนวรับเลสเตอร์ออกหลังนิดเดียว นาทีที่ 29 เจมส์แมดดิสันได้ซัดด้วยขวาหน้าเขตโทษ แต่บอลยังไปตรงตัวรุยพาทริซิโอรับเอาไว้ได้ ครึ่งชั่วโมงแรกวูฟครองเกมได้เหนือกว่าอย่างชัดเจน มีโอกาสบุกใส่ได้ต่อเนื่อง แต่จังหวะสุดท้ายไม่จะแจ้งสักเท่าไหร่ ส่วนเลสเตอร์หวังใช้จังหวะโต้กลับเล่นงาน ท้ายครึ่งแรกนาทีที่ 42 อิเฮียนาโชพักบอลได้ในเขตโทษ ก่อนไหลย้อนคืนให้กับแมดดิสันซัดด้วยขวาบริเวณหัวกะโหลก แต่ยังไปตรงตัวผู้รักษาประตู จบครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ 0-0 ครึ่งหลังก็ยังเป็นวูฟที่ยังครองเกมได้เหนือกว่า นาทีที่ 57 พลาดโอกาสทองที่จะขึ้นนำ อาดามาเตาเร่ใช้ความสามารถเฉพาะตัว กระชากหลบเจมส์จัสตินหลุดมาถึงสุดเส้นหลังฝั่งขวา แล้วเปิดไปเสาไกลให้กับเนโต้พุ่งเข้ามาชาร์จ แต่บอลไปฉลับแข้งเลสเตอร์ออกหลังไป นาทีที่ 66 ชองมูตินโญ่สอดเข้ามาหน้ากรอบเขตโทษ แล้วได้ตั้งป้อมซัดด้วยขวาโล่งๆ แต่ก็ข้ามคานออกไปแบบน่าผิดหวัง เลสเตอร์เริ่มต่อเกมกันติดนาทีที่ 73 เกือบได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่เจมส์จัสตินจ่ายให้ฮาวิบานได้ซัดในเขตโทษ แต่แม็กซ์คิวแมนตามมาบล็อกออกหลังได้อย่างหวุดหวิด นาทีที่ 77 ฟาบิโอซิลวาพลาดโอกาสยิงให้วูฟขึ้นนำแบบเหลือเชื่อ เมื่อหลุดเดี่ยวไปซัดระยะเผาขน แต่แคสเปอร์ชไมเคิลใช้เท้าเซฟออกหลังไปได้ เวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มจบเกมวูฟแฮมตันเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ไป 0-0 ทำให้ทัพจิ้งจอกชวดเก็บ 3 แต้ม ขึ้นไปทำแต้มทาบเท่ากับรองจ่าฝูงอย่างแมนยูและมีโอกาสที่จะโดนลิเวอร์พูลแซงขึ้นที่ 3 หากพวกเขาเอาชนะแมนซิตี้ได้ ริคาโด เปเรราแบ็คขวาโปรตุเกสกล่าวพอใจที่ตัวเองได้กลับมาลงสนามช่วยทีมอีกครั้ง หลังได้รับบาดเจ็บยาวตั้งแต่ช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องดีมากๆที่ได้กลับมาลงสนามอีกครั้ง ผมแค่ต้องการสนุกกับเกม และได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง มันมีความแตกต่างระหว่างการได้อยู่ในทีม และต้องนั่งดูเพื่อนเล่นที่ข้างสนาม แต่มันเป็นเรื่องที่ดี ที่แม้ว่าช่วงนั้น ผมจะไม่ได้ลงสนาม แต่ก็เห็นทีมโชว์ฟอร์มได้ดี และมีผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม ตอนนี้ทีมเรากลับมาอยู่ในช่วงเวลาที่ดี เรามีฤดูกาลที่ดี และมันจะดียิ่งขึ้นไปอีกที่ผมสามารถกลับมาช่วยทีมได้ และทุ่มเททุกอย่างให้กับทีมอีกครั้ง เปเรรากล่าวทิ้งท้าย 5 นักเตะเด่นพลาดย้ายทีมช่วงตลาดพ่อค้าแข้งฤดูหนาว ดีแคนไรท์กับเชลซี แฟรงค์ลัมพาร์ดเป็นแฟนตัวยงของดีแคนไรท์กองกลางตัวเก่งของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดอย่างมาก และอยากนำเขามาสู่สโมสรที่เคยปลุกปั้น สมัยที่ยังเป็นเด็กฝึกหัดในศูนย์เยาวชนทัพสิงโตคำราม อย่างไรก็ตามเวสต์แฮมไม่ยอมปล่อยนักเตะที่ดีที่สุดและเป็นกัปตันของพวกเขาออกไป โดยงานนี้บอร์ดบริหารสโมสรใจแข็งมากๆ ที่กล้าปัดเงินค่าตัว 80 ล้านปอนด์แบบไม่สนใจใยดีเลยทีเดียว จนกระทั่งแลมพาร์ดโดนไล่ออกจากสโมสรเส้นผลงานที่น่าผิดหวัง และได้โทมัสทูเคิลเข้ามารั้งเก้าอี้ผู้จัดการทีมในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ความสนใจในตัวของดีแคนไรท์ก็ไม่เหลืออีกต่อไป ดาโย อูบาเมกาโนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้ว่าแมนยูกำลังจะทำผลงานได้ดี และมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ แต่หนึ่งสิ่งที่พวกเขายังคงมีปัญหาก็คือเรื่องเกมรับ เนื่องจากแมนยูเสียไปแล้ว 41 ประตู จากการลงเล่นทุกรายการในฤดูกาลนี้ ด้วยเหตุนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่โอเลกุน่าโซชาจะมองหาคู่หูคนใหม่ของแฮร์รี่แม็กไกวร์เพราะที่มีอยู่อย่างวิกตอร์ ดิเดเลิฟกับเอริกไบยี่ยังไม่แกร่งพอที่จะช่วยเกมรับของทีมได้ ฉะนั้นชื่อของอูบาเมกาโนจึงอยู่ในลิสต์ลำดับต้นๆของแมนยูที่อยากจะได้ตัวมาร่วมทีม หลังจากได้เห็นศักยภาพในเกมรับของนักเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้ โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นให้กับแอร์เบไลป์ซิก อย่างไรก็ตาม อูบาเมกาโนมีความคิดที่จะย้ายหนีไลป์ซิกในช่วงซัมเมอร์นี้อยู่แล้ว นั่นทำให้พวกเขาเลือกที่จะรอ จนกระทั่งจบฤดูกาลแล้วค่อยยื่นข้อเสนอขอซื้อตัว แต่ถึงกระนั้นผีแดงคงต้องใช้กำลังภายในเยอะหน่อย เนื่องจากไบเยิร์นมิวนิกก็สนใจอยากได้นักเตะรายนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าหากแมนยูพลาดได้ตัวก็คงต้องเขกหัวตัวเอง เพราะมีโอกาสดีที่จะซื้อตัวในช่วงตลาดหน้าหนาวล่าสุด แต่ดันไม่กล้าทุ่มเงิน ดูเย่ชาเดต้าคากับลิเวอร์พูล การที่ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาคว้าเบนเดวิสกับโอซานคาบัก2เซนเตอร์แบ็กใหม่แกะกล่อง จึงเป็นเรื่องที่อาจพูดได้ไม่เต็มปากว่าหงแดง เป็นทีมที่ล้มเหลวในตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 เดือนมกราคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม หากจะมองถึงเป้าหมายหลักที่ลิเวอร์พูลต้องการ ก็อาจจะพูดได้ว่าพวกเขาพลาดนักเตะสำคัญไป เนื่องจากดูเย่ซาเลต้าคาเป็นผู้เล่นที่ทีมสนใจมากๆ และมีรายงานว่าก็หลังจากโอลิมปิกมาเซรายนี้มีค่าตัวอยู่ที่ 20 ล้านปอนด์เท่านั้น อย่างไรก็ตามเซนเตอร์แบ็กชาวโครแอตพยายามนั่งรอนอนรออยู่ที่สนามบิน เพราะเรื่องการย้ายทีมไม่เสร็จสิ้นในช่วงวันสุดท้ายของตลาดพ่อค้าแข้งฤดูหนาว สุดท้ายไฟล์ที่จะเดินทางมาอังกฤษก็ไม่เกิดขึ้น เพราะคาบักได้เที่ยวบินนั้นแทน ดิโก้คอสตากับสโมสรในพรีเมียร์ลีก นี่คือหนึ่งในนักเตะที่เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 เดือนมกราโดยหัวหอกสเปนได้ตัดสินใจยกเลิกสัญญากับแอตเลติโกมาดริดทำให้มีอิสระในการย้ายทีมแบบฟรีเอเย่นต์ ช่วงที่ผ่านมาคอสตาประสบความสำเร็จสมัยเล่นให้กับเชลซีและได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกเช่น แมนซิตี้ ท็อตแนมฮอสเปอร์ วูฟแฮมตัน วันเดอร์เลอร์ และลีดยูไนเต็ด อย่างไรก็ตาม รายชื่อสโมสรต่างๆที่กล่าวมาก็เป็นแค่ข่าวโคมลอยเพราะจนถึงตอนนี้คอสตาที่ปัจจุบันอายุ 32 ปี ยังไม่มีต้นสังกัดไหนรับเซ้งเข้าไปใช้งานต่อเลย เดเล่ อาลี่กับแปแอสแชร์ การได้ลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แค่ 74 นาที ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะได้เห็นเดเล่ อาลี่มีข่าวลือออกมาเป็นระลอกว่าเขาต้องการที่จะโบกมืออำลาไก่เดือยทอง เพื่อโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่อง สำหรับทีมที่มีข่าวสนใจอาลี่อย่างมากก็คือปารีสแซงต์แชร์แมงเนื่องจากมีมาริซิโอ โปเชติโนอดีตเจ้านายกลุ่มมังเหียนอยู่ และนั่นจึงทำให้มีรายงานเกี่ยวโยงกันระหว่างแปแอแชร์กับมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษอย่างต่อเนื่อง กระนั้นความพยายามของอาลี่ไม่สำเร็จผลเพราะดาวเตะวัย 24 ปี โดนมูรินโญ่ติดเบรกไม่ให้เขาย้ายไป ด้วยเหตุนี้ทำให้เจ้าตัวต้องนั่งตบยุงอยู่ในซุ้มม้านั่งสำรอง เพื่อดูเพื่อนร่วมทีมเล่นต่อไปจนจบซีซั่น จากนั้นค่อยว่ากันใหม่ในตลาดพ่อค้าแข้งซัมเมอร์